เอศักดาคม แคลโบราแคลเซียม
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์
ขอบคุณครับสปอนเซอร์โหขอบคุณมาก ๆ นะใครที่
จ้ะ
donate มาให้เรา ซึ่งการที่คุณ donate มาเนี่ยก็เหมือนสนับสนุนรายการ
ทำบุญสองเด้ง
ให้เราได้ไปต่อ
ใช่
ได้ช่วยเหลือคนด้วยแล้วก็ได้ช่วยเหลือเราด้วยค่ารถเราด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ค่าข้าวเราด้วยถูกไหม
<laughs> ใช่เรากินจุมากเลย
เพราะฉะนั้นนะฮะขอบคุณทุกๆคนนะที่ร่วม donate มา
ขอขอบคุณเอศักดาคมค่ะ
ศูนย์รวมพระเครื่องนะฮะยุค 5.0 แล้ว
อ่า
ของแท้แน่นอนนะฮะแล้วก็นี่ครับมีรายการใน
นี่
YouTube ด้วย ชื่อรายการส่องอย่างเซียน
ใช่ ส่องอย่างเซียนนี่ค่ะภาพปิดตาจากแม่ศรีดาจัน
แม่สีดาจันและหลายคนถามว่าแม่สีดาจันเนี่ยทำมาเป็นใคร
เป็นใคร ก็เป็นขนุนยืนตายพาย
เป็นไม้ขนุนยืนตายพายและเขาเรียก
ถูกต้อง
ดวงวิญญาณเนี่ย
ชื่อว่าแม่ศรีดาจัน
ติดตามได้เลยนะที่เพจเอศักดาคม
สวัสดีค่ะแพตตี้จากช่องแพตตี้พิต้านะคะตี้เนี่ยเดินทางบ่อยมากๆนะคะ ก็อาจจะต้องบำรุงเรื่องอาหารเสริมกันบ้าง โดยเฉพาะเรื่องกระดูกและฟัน จากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยนะคะ เคยมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่ากระดูกของเราเนี่ยอ่อนแอลงมากๆหลังจากที่เราเนี่ยไปทริปยาวๆเนาะแล้วก็เวลาที่เราเนี่ยกินของอะไรเย็นๆเนี่ยเราก็เริ่มจะรู้สึกว่าฟันเรามีอาการเสียวแปลบๆจี๊ดๆแต่เร็วๆนี้ค่ะตี้ได้ลองใช้อาหารเสริมแคลเซียมตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าแคลโบราซึ่งจะมีคุณสมบัติที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก็จะมีแคลเซียมนะคะ คุณภาพสูงจากปลาทูน่าร่างกายดูดซึมได้ดีมากๆค่ะตัวนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะเราก็ทานง่ายมากๆเพียงวันละแค่2แคปซูลต่อวัน เราก็จะได้รับแคลเซียมที่เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการแล้วค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ QR code ตรงนี้เลยนะคะ ราคาเนี่ยแค่กระปุกละ 850 บาทเท่านั้นค่ะ
ขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
นี่เลยครับ ใครอยากจะถ่ายทำรายการเป็นของตัวเอง
จ้ะ
ผมจะบอกให้นะ ยุค
ยุค 9
9 เป็นยุคแห่งการสร้างตัวตน
สื่อสารโฆษณา
อ๋อ
สร้างตัวตน
ครับผม เพราะนั้น
กระแสโซเชียลทั้งหมดเลย
ใครมีคอนเทนต์ดีๆ ไม่มีทีมถ่ายทำไม่มีทีมตัดต่อ
แต่ ต้อง production ยังไงล่ะ
นั่นนะสิ นี่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย โทรหาอ้าปากค้างสตูดิโอ
จัดให้หมด
โทรหาเราสิ อ้าปากค้างสตูดิโอ ไปครับ
เขามาทำรถที่อู่แล้วทีนี้ เขาไม่จ่ายเงิน ก็ โทรทวงปกติตามปกติว่าพี่เมื่อไหร่จะมาจ่ายครับอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวขอเวลา ขอเวลาก็ผ่านไปเดือนหนึ่งก็โทรไปอีก เออ ไหวยังพี่ คือเคยทำมาก่อนเคยสนิทกันมาก่อน ก็เดี๋ยวขอเวลาอีกขอเวลาผัดจนน่าจะ4 เดือนมั้งครับ4 เดือนก็โทรไม่ติดละ ทีนี้ให้ลูกน้องไปตาม เขาก็ด่ากลับมา ด่ากลับมาอีกสัก2-3 วันเขาตามเอาตังค์มาจ่าย แต่ว่ามาก็พูดประมาณว่าเดี๋ยวมึงก็อยู่ไม่ได้ เดี๋ยวมึงอยู่ไม่ได้แน่นอน <laughs> ผมก็เลยพูดก็ลองดู จากนั้นมันก็แปลกๆตลอด
เขาพูดว่าเขาจะทำให้ที่นี่ลุกเป็นไฟ
ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่โอทำให้เขากำลังจะทำให้ที่นี่ลุกเป็นไฟคือทำยังไง
ทำให้ที่นี่อยู่ไม่ได้ค้าขายต่อไปไม่ได้ต้องย้ายออกทันที
เอา
ภายใน2 เดือน
แล้วเขาจะกินอะไรอ่ะเอาถ้าสมมติอย่างนั้นอ่ะ
เขาไม่ได้อยู่เพื่อกินค่ะเขาทำเพื่อให้หน้าที่เขาสำเร็จ
เอาเดี๋ยวก็มีคนอื่นเข้ามาอยู่ดีผมขออนุญาตนะผมขออนุญาตลองคุยแทนนะเดี๋ยวคนอื่นก็เข้ามาอยู่ดี
ไม่สำเร็จหรอก ใครทำอะไรก็ไม่สำเร็จที่ตรงนี้
อ่ะที่ตรงนี้ที่เช่าใช่ไหมฮะ
ครับ
อ้าวที่เช่า
อืม
ใครทำอะไรคือจะจองที่ตรงนี้
ก็ไม่สำเร็จ ก็คือเหมือนเขาจะทำให้อยู่ไม่ได้
อ๋อ ให้ใครมาก็อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
นั่นแปลว่าถ้าคุณนิว ออกไปที่อื่น
ก็ไม่การันตีว่าคนใหม่เข้ามาเขาจะยังอยู่หรือเขาจะไปเพราะเขาตามคุณนิว
อ่ะ นั่นแปลว่าอาจจะ ทำมาค้าขึ้นก็ได้ปกติ
ใช่เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่พี่เจมันขึ้นอยู่กับบุคคล
ผมถามคุณนิว
ครับ
เป็นไปได้ไหม ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อีก2 เดือนเราจะปิดร้าน
เดือนเดียวพอครับไม่ต้องถึงสอง
จริงไหม
ใช่ครับ
นี่คือไปต่อไม่ได้แล้ว
ผมหมุนไม่ไหวแล้ว
นี่เอากันขนาดนี้เลยเหรอ
แสดงว่าวันนั้นเราพูดอะไร เราก็มีพูดอะไรเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็ลองดู
ก็ลองดู
ก็ลองดูค่ะ
มึงก็ลองดู
มึงก็ลองดูเขาพูดมาเขาขู่มา
เพราะผม ใช่ครับ
เราก็สวนไปเลยมึงก็ลองดู
พอด้วยถ้าอย่างเงี้ยผมไม่กลัวอยู่แล้วไม่ได้กลัวแน่นอน
อืม
ก่อนหน้านี้คือคิดว่าถ้ารู้เนี่ยผมเอาตายแน่
อืม
ผมไม่มั่นใจจนแบบ เหมือนพอมันสักพักเนี่ย ก็คิดว่ามันเป็นเวรกรรมมั้งครับพี่ ก็เลยช่างมัน
ดีมาก
แล้วก็รับไป
ดีมาก
รับจนมันมีวันนี้จนวันที่จะไม่ไหวแล้ว
ครับ อืม ก็อย่าเพิ่งไปทำอะไร
ไม่ครับไม่
กรรมมันย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
ครับ
นะ
ครับ
มันมีเสียงผู้หญิงคนนี้พูดแทรกเราขึ้นมา
ครับ
ว่ามึงมีครูมึงก็ลองให้ครูมึงแก้ให้ดูสิ ครูอาจจะครูที่สักเราครูที่เราเคารพนับถือหรือครูบาอาจารย์
หรือคุณเพิ่งไปหาใครมา
อืม
ปกติผมจะห้อยแต่หูเพราะผมเป็นคนกลัวผีแล้วก็เจอผีบ่อย
อืม ครับ
ก่อนอันนี้คือห้อยแต่พระซึ่งเป็นองค์เนี้ยนานมากแล้วครับแล้วก็เป็นตะกรุดอะไรพวกเนี้ยผมเพิ่งเอามาห้อย
อืม อืมการเจอผีบ่อยเนี่ย
แล้วก็ ครับมันเรื่อยๆอะครับ
แปลว่า เคยประสบอุบัติเหตุ
ใช่ใช่ครับ
หลังจากประสบอุบัติเหตุเริ่มมีเซนส์ว่างั้นเถอะ
ครับ ครับน่าจะเป็นอย่างนั้นผมทีแรกก็นึกว่าเหมือนผมปกติ
อ่าฮะ
แต่พอคุยเขาบอกไม่ปกติหรอกอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เพราะมันจะเห็นบ่อยช่วงแบบเนี้ย
อืม
บางทีอย่างประตูเนี่ยครับ
นี่นะ
แต่ก่อนผมจะนอนห้องนี้เดินมาปุ๊บเจอผู้ชายยืนท่วมประตูเลยยืนจ้องหน้า
ห้องไหนห้องไหน
เนี่ยประตูเนี่ยครับ
มันมีห้องห้องหนึ่งอยู่อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปอ่ะ
ครับ อาจจะยืนขวางตรงนี้เลย
เหรอ
แล้วผมก็ยืนมองหน้าเขาเนี่ยประมาณเป็นนาทีครับ
ครับ อืม
แล้วก็เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเสร็จกลับมาก็ยังเห็นก็ยืนมอง
ก็ยังอยู่
ผมก็เดินเข้าห้อง
เป็นผู้ชายตัวใหญ่
ใช่ครับ
ใส่โจงกระเบนปะสีน้ำตาลน้ำตาล
น่าจะ ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นแบบเข้มเข้ม
เข้มเข้มน้ำตาลน้ำตาล
ใช่ตัว มาเลย ตัวใหญ่มากครับ
เอาอย่างนี้คือใครอย่างนี้
ไม่ใส่เสื้อเนาะ
ครับ
อย่างนี้คือใคร
อันนี้เห็นก่อนที่เราจะทะเลาะกับลูกค้าปะคะ
เห็นก่อนครับ
เพราะว่าอันเนี้ยเหมือนเขาอยู่มานานแล้วแล้วเขาอยู่แบบอยู่แทนเจ้าที่เลยอะหมายถึงอยู่เป็นเจ้าที่เลยอะ
พื้นที่เขา
ในพื้นที่เขา
แล้วตอนนี้เขาหายไปไหน
หนูว่าเราแค่อาจจะยังไม่เจอเขาอะพี่เจ
อ่าฮะ
หรือเขาอาจจะไม่ได้ออกมาแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเขาแต่วันนั้นอะส้มว่าเขามาเตือนแต่เราไม่เก็ตในสิ่งที่เขาเตือนเอง
อืม โอ เออ เออ
อืม
ก็มาไม่พูดอะไรเนาะ
ครับ
มาแล้วเตือนก็พูดอะไรหน่อย
มายืนเฉย
ใช่
ถ้าพูดก็น่าจะช็อกนะพี่เจ
หรือมายักคิ้วส่งซิกอะไรก็ได้แต่นี่ไม่เลย
ๆไม่ครับไม่เข้าฝันนะครับถ้าเข้าฝันก็ยังใจนี่
อ่าฮะ ใช่ไหมใช่ไหมเออถ้าสมมติงานมาเตือนนะอันนี้ผม
รู้เรื่อง
อืม
ฝากไปถึงดวงวิญญาณแล้วกันนะถ้าจะมาเตือนอะไรใครเอาจริงๆมาให้รู้เรื่องส่งซิกนิดนึงหรืออะไรก็ได้ผมเข้าใจนะว่าทุกคนอ่ะแค่เห็นก็กลัวแล้วแต่ถ้าคิดว่าจะมาเตือนหรือต้องการเตือนคนที่เราอยากจะดูแลเนี่ยก็พูดมาหรือส่งซิกเฮ้ย
มาสื่อให้รู้เรื่อง
อะไรก็ได้อะทำให้รู้ว่าเอ้ยอะไรอะ
อันนี้เนี่ย
หรืออะไร <laughs> ผมไม่รู้นะ
เออคือด้วยความที่เขาคงมาให้เห็นเพื่อที่จะให้คนนี้กลัวแล้วไปทำบุญซะ
อืม
เมื่อทำบุญมันอาจจะเลี่ยงของที่จะโดนได้หรือเลี่ยงความซวยที่จะเจอได้
คุณทำบุญยัง
ทำบุญครับ
นี่นี่ก็ทำแล้วนะ
อ้าวเหรอ
เพิ่งทำเพิ่งไปทำไม่กี่วัน
ไม่แล้วที่เจอเขาอะที่เจอเขาได้ทำบุญไหม
ตอนนั้นไม่ได้ทำเลยครับ
อ่าก็ไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำอะไรแต่ตอนนี้เริ่มมาแล้วหูเฮอตะกงตะกุดมาหมดเริ่มทำบุญ
ครับ ใช่ครับ
นี่แหละพอคุณทำบุญคุณถึงเจอเรา
เออ
มาเดี๋ยววันเนี้ย อาจารย์โออยู่ <laughs> เดี๋ยวพี่โอเดี๋ยวอาจารย์โอจัดการให้ผมขออนุญาตอันนี้เข้าไปเจอห้องอะไรเอ่ย
<laughs> พี่ออจับเผา
เป็นห้องนอนของน้องครับที่ทำงานที่นี่
อันนี้ไหว้ใครอะคะน้ำแดง
กุมารอยู่ตรงนะครับองค์เล็ก
เออพอรู้สึกเหมือนมีเด็กแต่ไม่มองไม่เห็นองค์มองไม่เห็นตัว
นี่ครับเขาเลี้ยงกุมารแล้วเขาก็จับกุมารนอนไว้อย่างเงี้ยฮะ
ๆครับ
นี่
อ๋อ ห้องนี้หนูเห็นผู้ชายที่พี่เขาเห็นอยู่ตรงระหว่างผ้ากับประตู
ผู้ชายตัวใหญ่
ใช่
อยู่บริเวณนี้
ใช่
อ่าฮะ
ขยับไปทางขวามือเล็กน้อยแล้ว เขา บอกว่า
ว่า
ส่งซิกเหมือนประมาณว่าให้เดินไปข้างหลัง
อันนี้เขาส่งซิกแล้วนะ ไปขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
มันคืออะไรคะมันคือห้องอะไร มันคือห้องอะไร
ข้างหลังคือน่าจะห้องน้ำหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่เจมัน เหมือนอ้อมไปได้
ด้านหลัง
อ้อมไปได้นะ
อันนี้ทะลุนะ
ทะลุ
ใช่ครับ
เขาส่งซิกมาด้านนี้ยังไงต่อ
แป๊บนึงนะคะ เขาพูดแค่เขาสื่อเป็นเสียงมาแต่เขาไม่ได้ขยับปาก
ว่า
เขาบอกว่าถ้าจะแก้ให้มาแก้บริเวณตรงนี้ในพื้นที่แอเรียตรงบริเวณนี้ฝั่งนี้ใช่แต่หนูไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
นี่เหรอ คนที่คุณสงสัยอยู่แล้วกัน เขาเคยมาเจรจาอะไรกับคุณบริเวณนี้ไหม
เคยครับ แต่ก่อนเขาจะมานั่ง ดื่มกับลูกน้องตรงนี้ แต่ผมจะไม่ค่อยยุ่งไม่ค่อยไปสุงสิงด้วยครับ
อ๋อเขาก็จะมาอยู่กับลูกน้องคุณ
ใช่ครับ
แต่เราก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าเราก็รู้จักกันก็คุยกันแล้วก็เป็นลูกค้าด้วย
ครับ ไม่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
หนูว่าเป็นไปได้ว่าเขาทำอะไรบางอย่างใส่ที่นี่และตรงแอเรียแถวๆนี้
อือฮึ
ซึ่งเราอาจจะเจอหรือไม่เจอของอันนี้หนูบอกไม่ได้เพราะหนูว่าไม่น่าเกี่ยวกับของหรือวัตถุ
อ๋อไม่น่าจะมีวัตถุหรืออะไร
ไม่น่าจะมีวัตถุน่าจะเป็นในเรื่องของการร่ายมนต์คาถาอาคมอย่างเดียว
อ่าฮะ
ค่ะ
เลยส่งผู้หญิง
ชุดแดง
ชุดแดงมา
มาคุมที่นี่ไว้คุมเก่าคุมเกมที่นี่ไว้
อ่าฮะ อ่า โอเคไปต่อนะ
คนที่เขา ที่เราคิดว่าเป็นเขาอะ เคยเข้ามาในห้องนี้ไหมคะ
ถ้ามาตรงนี้ได้ผมว่าน่าจะเคยเข้ามาครับ
เห็นอะไรไหม
เห็นไอดำๆออกมาจากห้องนี้
อ่าฮะ
ไอปริศนาดำๆออกมาจากระแวกห้องนี้
ครับพื้นที่ตรงนี้ มีหน้าที่แค่เก็บอุปกรณ์
ใช่ครับ
ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆอะไรทั้งสิ้นยกเว้นเข้ามาหยิบอุปกรณ์ไป
ครับ ครับ
โอเค
แล้วก็ไม่มีใครเข้ามาด้วย
ทำไมอ่ะใช้คำว่าไม่มีใครกล้าเข้ามา
มัน <laughs> ใช่ครับมันอย่างเงี้ยไม่มีใครมาแน่นอนกลางวันยังไม่เข้าเลยครับ
จริงเหรอ
ก็สมมติ อะไหล่ที่ซ่อมที่มันเสียนะครับก็ โยนยืนยืนแล้วก็โยนเข้ามา แต่ไม่เดินเข้ามา
กลัวเหรอแปลว่าเขาต้องเจออะไรกัน
ลูกน้องเก่าเนี่ยเจอเหมือนกัน แล้วก็พอเดินเข้ามา จะเห็นคน ยืนอยู่แล้วก็ตามเนี่ยครับ
คนอยู่กันเต็มไปหมด
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ที่หนูบอกไงว่าเต็มเหมือนเข้ามาในรังแมงมุมอะเต็มไปหมดเป็นคนนะ
อ่าฮะอ่า อ่า
เป็นคนแต่ไม่ใส่เสื้อผ้า
แขกไม่ได้รับเชิญ
ใช่ครับ
แขกไม่ได้รับเชิญ
แต่ไม่ใส่เสื้อผ้า
มาจากข้างนอก
ถ้าการทำของถ้าพื้นที่ ไม่อาถรรพ์
ก็จะ
เป็นพื้นที่ที่ดีมันก็จะทำไม่ได้
ทำไม่ได้ใช่ค่ะ
แต่พื้นที่นี้รับกับสิ่งนี้ด้วย
ใช่เอื้อเพราะว่ามีพลังงานสะสมที่ตกค้างอยู่มานานแล้ว
แม้กระทั่ง อุบัติเหตุก็ยังเกิดเลย
ใช่เลย
ผมสร้างความเป็นไปได้อีกนะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเขาทำใส่เราจริงหรือเปล่า พื้นที่นี้อาจจะมีวิญญาณตายโหงจากอุบัติเหตุมายึด
ไม่ใช่ค่ะ ถ้ามายึดอะมีมาอยู่แต่ไม่ได้ส่งผลกระทบถึงขั้นเสียหายต่องานที่ทำขนาดนี้
อืม อืม อ่าฮะ
แล้วก็ไม่ได้กระทบต่อปัญหาที่มากับหัวหน้าและลูกน้อง
อ่า
แบบนี้ ค่ะ
อันนี้คุณชัดเจนบอกได้ชัดเจนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่โอในพื้นที่ที่บอกว่าเป็นเข็มขัดหยก โอบรับอยู่อย่างนี้ ถ้าในทางของสายชัยภูมิฮวงจุ้ยอันนี้เป็นพื้นที่ที่ดี
ดีถ้าอยู่ข้างในนะ
อ่าฮะ
เพราะเราไม่ได้โดนลูกศร
อ่า
ถือว่าดีเลย
ครับผมทำมาหากินดีไหม
อือฮึ นี่
ทำมาหากินก็ดี
เพราะว่าเหมือนเป็นเสมือนเข็มขัดไงรัดเราอยู่ข้างใน
อ่าฮะ ครับ
อ่าฮะ
ผมกลับย้อนไป ทำอาชีพเนี้ยตรงเนี้ยกี่ปีละ
7 ปีครับ เข้าปีที่8
เข้าปีที่ 8เพิ่งมามีปัญหาเมื่อ
ครับ ปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ก็ต้องมาสะดุดอะไรสักอย่าง
แปลว่าตรงนี้เคยดีมากๆแปลว่าไม่เกี่ยวกับพื้นที่ของชัยภูมิ
มากใช่ครับ
อือฮึ
มีการทำบางสิ่งบางอย่างใส่พื้นที่เลยทำให้แย่เดี๋ยวผมจะให้ อาจารย์โอเนี่ย ไปเหินดาวดูก่อน
ได้
ว่าอยู่ในทิศไหน
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวมาบอกกันว่าพอเข้าดาวยุค 9ทำให้พื้นที่นี้แย่หรือเปล่า
อ่ะใช่อยากรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไง
อ่ะ โอเค โอเคอ่ะผมให้อาจารย์โอไปก่อนอ่ะ
อือฮึ ครับผม
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
ค่ะ
คุณส้มยืนยันนะว่าเป็นของแน่นอน
ค่ะ เป็นของแน่นอนการันตีส่วนไอ้ตัว หมู่มารต่างๆที่มันเข้ามากระจัดกระจายกันเนี่ย
ครับ
อันนี้มาจากวิญญาณตกค้างด้วยบางส่วนแต่สิ่งที่ทำให้มีอิทธิพลตั้งแต่แรกเลยคือผู้หญิงที่ใส่ชุดแดงค่ะ
อันนี้เรายังไม่รู้นะว่าผู้ชายคนที่บอกว่าใส่โจงกระเบนเนี่ย
ค่ะ
เขาไปอยู่ไหน
ใช่
ตอนนี้เขาแค่ชี้เข้ามาในนี้
ชี้เข้ามาในนี้
ตอนนี้เขาอยู่ไหม
ไม่อยู่ค่ะ
อ่ะถ้างั้น
เขาไม่ยุ่งในห้องนี้แบบตอนนี้ข้างหลังถัดไปมีสารอะไรป่ะคะ
อ่าฮะ
อุ๊ย
เอ้
เฮ้ย
ยเป็นไร
พี่เป็นไร
ผมหน้ามืด
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งไปเลยนั่งกับพื้นไปเลยนั่งไปเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆเพื่อนเขาอยู่ไหน
สั่นไหม สั่นไปหมดแล้วอะ สั่นไปหมดเลย
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนปกติเป็นอย่างนี้ไหม ไม่เป็นนี่เพิ่งเป็นเหรอ เป็นไงมันเป็นไง ไหวไหม
หันเมื่อกี้หันแล้ว
วูบเหรอ
ใช่เหมือนมีอะไร ชนใช่ครับ
กระแทก
เดี๋ยวไม่ต้องรีบพี่
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
นั่งก่อนก็ได้นั่งก่อนก็ได้
นั่งก่อน
เพราะหนูรู้สึกว่าตอนนี้สติสัมปชัญญะพี่เขาจะหาย ใช่ไหมเหมือนมันจะวูบ
เบอร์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 ครับใช่
คืออะไรอ่ะ ยังไม่รู้ใช่ไหม
ยังไม่แน่ใจพี่แต่หนูว่ามันคือการยัดเยียดอะไรบางอย่างให้พี่เขาอะ
พี่โอมาพี่โอ เป็นไรไม่รู้
เหมือนมีแสงวิ่งเข้าหน้าพี่โอ
ใช่เป็นแสงเหมือนกลมๆเป็นไฟใช่ใช่ครับใช่
ขาวๆวะ ขาวเหมือนแสงไฟอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับแต่ไม่ใช่แสงอันนี้มันเป็นเหมือนโคมไฟที่มันอยู่ตามรั้วบ้านครับที่เป็นกลมๆอ่ะครับ
อืม เข้าใจกลมๆเห็นอยู่ แล้วมันมีเหมือนหน้าคนอยู่ในนั้นปะ
มันเหมือนมีอะไรอยู่ใช่ครับเหมือนเป็นขาวๆหรือเป็น
อืม โดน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 เล่นงาน
ตอนนี้เขารู้ตัวไหมคิดว่าเขารู้ตัวไหม
หนูว่าเขารู้ตัว
ทางนู้นนะ
ใช่
คิดว่าเขารู้ตัวนะ
ใช่
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
วันนั้นพี่ไม่ได้พูดแค่คำนั้น
เยอะครับ
พี่ไม่ได้พูดแค่ว่าก็ลองดูอืม
ตอนนี้ไหวอยู่นะ อ่ะ
โอเค หนูรู้สึกเหมือนพี่เขาเบลอร์มากเลยอะ
เบอร์ตั้งแต่ยืนฟังไปแล้วมันเหมือนอยู่ลอยๆฝัน
เอาจริงนะ พูดจากใจจริงเลยนะตั้งแต่เดินเข้ามาตรงเนี้ย ผมก็รู้สึกว่าผมยืนไม่สนิทเท้า
ๆเหมือนโค้งๆนะครับ
แล้ว มันโครงและสองเนี่ยผมรู้สึกผมหวิว อาการที่มันเกิดนะหวิวแต่ผมรู้ว่าพลังงานอะแม่งไม่ดีแน่นอน
ไม่ดีเลย
บริเวณเนี้ยไม่ดีแน่นอน
ไม่ดีเลยไม่ดีเลย
แล้วใช้คำว่าแรงด้วย
พี่เจ
九旁地方清或是罗六我是被亏为宝地什么
หนูเห็นไอ้ตัวที่มันยิบยิบย่อยๆอ่ะวิ่งมารวมตัวกันแล้วก่อเหมือนรวมตัวกันแล้วก่อร่างเป็นผู้ชายตัวใหญ่
地六阴招一神。
ตอนเนี้ยนะ
ๆใช่อยู่ตรงหน้าสู้กับพี่โอ
李清李是上平是在行政是在一门见关键门上行政关键第二，这关键是二，关键五
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ใช่
这是黄，我是去做事和。
เขาก่อตัวสู้
เขาก่อตัวสู้อ่ะแล้วตอนที่พี่โอสวดแบบจะจบแล้วอ่ะสลายไปเหมือนแบบเหมือนหิ่งห้อยที่แบบกระจายตัวบินแตกพลั่วออกไป
แตกรวด โอ้ แต่ไม่บินกลับมานะ
ไม่บินมันเป็นแมลงดำๆอ่ะมันเหมือนแมลงดำๆแต่มันไม่ใช่แมลงมันเป็นดวงวิญญาณอ่ะที่มันสะสมแบบนานมากแล้วตรงเนี้ยมันไม่น่าจะเพิ่งมีคนตายได้แบบไม่กี่ปีอ่ะน่าจะเป็น10 20 30 40ปีอะไรอย่างเงี้ยน่าจะนานมากแล้วอะ
เป็นไงบ้างตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้เป็นไง
หายใจสะดวกขึ้นครับ
เอ้ยจริงเปล่าคุณคิดไปเองไหม
ไม่ อันเนี้ยมันหายใจเหมือนมันหายใจได้เต็มปอด
ดีเหรอ
แล้วยังสั่น
มันดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ก็ไม่สั่นแล้วเนาะ
มัน
ปกติหรือยังคืนยัง คืนนะ
ปกติเหมือนจะปกติแค่รู้สึกหนาวๆข้างหลัง
ไปต่อได้นะ อ๋อนิดหน่อยไม่เป็นไร
โอเค เพราะว่ามีดยังปักหลังอยู่
ใช่ โอเค
โอเคคุณเห็นดวงวิญญาณใหญ่ๆสูงๆอยู่ข้างหลัง
ใช่ค่ะ
ใช่เปรตไหม อสุรกาย
อสุรกายไม่ใช่เปรต
อุ้ย ไปดูกันพี่โอไป เดี๋ยวบริเวณนี้นะฮะ
ค่ะ
ไหนคุณส้ม
เดี๋ยวหนูขอออกไปข้างนอกก่อนนะตอนนี้มันไม่ชัด
อันนี้ห้องน้ำที่ว่าถูกไหม
เขายืนอยู่ข้างหลังตรงนี้ข้างหลังห้องน้ำมันเป็นที่คนอื่นใช่ไหมคะ
นี่นะนี่นะอุ้ยนี่คุณเผาอะไรปะ ตรงนี้เป็นที่เผาอะไรปะ
แต่ก่อนใช่ครับ
อันนี้ลักษณะเขาเป็นยังไง
ลักษณะเขาเป็นผู้ชายร่างใหญ่แล้วก็สูงสูงเลยหลังคาบ้านไปอีกอะพี่
อสูรกายที่ไม่ใช่เปรต
ใช่ไหม เหมือนอสูรกายไม่ใช่เปรตเปรตคือมันก็บอกไม่ถูกมันก็คล้ายเปรตอะพี่เจ
อืม
เปรตมันนับเป็นอสูรกายไหมพี่โอ
อืมก็ใช่เป็นก็จัดว่า
งั้นก็คงจะเปรตประเภทหนึ่งอะ
อือหือ
เพราะว่ามันไม่ได้สูงแบบ
อ่าฮะ
สูงแล้วมือใหญ่เท่าใบลานอะไรคือสูงเหมือนคนปกติตัวสูงอะพี่เจมัน
เป็นเหมือน ยักษ์
เหมือนยักษ์แต่ไม่ใช่ยักษ์
มากกว่า
แต่ว่าเหมือนคนปกติตัวสูงแต่ไม่ได้ใหญ่แบบใหญ่อย่างนั้นนะแค่สูงขึ้นไป
สิ่งที่เขามีเขาอยู่เนี่ยส่งผลยังไง
ส่งผลต่ออิทธิพลด้านโชคลาภการงานเงินทองความคล่องเนื้อคล่องตัวต่างๆเพราะอย่างที่ส้มบอกไปว่าเขามีอิทธิพลที่ดึงดูดสิ่งไม่ดีจากนอกบ้านหรือสิ่งไม่ดีที่เป็นอิทธิพลจากคนภายนอกทำใส่เนี่ยเข้ามาอยู่ในแอเรียนี้ได้หมดเลย
อืม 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 อ่าฮะ
เขาเหมือนเขาเป็นตัวคุม อีกทีนึงจากคนที่มาส่งซิกให้เราเดินไปข้างหลัง
อ่า โอ้ย
หนูว่าคนที่มาส่งซิกอะเขาต้องการช่วยแต่เขาไม่มี
พลังพอ
กำลังหรือมันไม่มีพลังพอหรืออาจจะไม่ได้มีแบบ อำนาจพอที่จะช่วย
อ่าฮะ
ได้มากกว่าการมายืนให้รู้
แต่กี้ลองเหินดาวแล้วพี่เจ
ว่าเป็นไงบ้างเมื่อกี้เข้าไปดูทิศอะไรครับ
โดนสามเสนียดทิศหน้าทิศใต้ของปีนี้
อันนี้คือใต้
ใต้ข้างหลังเหนือ
ข้างหลังเหนือ
ปีนี้โดนสามเสนียดทั้งปีสามเสนียดเนี่ยก็จะหมายถึงว่า ถ้ามีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็จะตายแทนเราก็สามชีวิตถูกไหมฮะเอาชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าหน้าถนนเนี่ย
อืม ครับ อืม
ก็จะต้องมีเหตุการณ์ที่
ไหวไหมนี่
คนตาย
อ่าฮะอ่าฮะ
ต้องมีคนตาย
ครับ
มีใช่ไหม
ในต้นปีตั้งแต่ต้นปีมา
อืม
มีใช่ไหมเห็นทำหน้า
มีอะไรมีใครตาย
แมวครับ
กี่ตัว
แมวสัตว์เลี้ยงตาย
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
แล้วก็ตรงรถชนตรงนู้นคนหนึ่งแล้วก็เหยียบแล้วก็รถบัสเหยียบหัวตรงนี้คนหนึ่ง
คน อู้ สามชีวิต
ครับ
สามชีวิต
แค่นี้จริงๆครับ
เหรอ
ถ้าคนนะสาม
อ่า
แมวอีกหนึ่ง เพราะว่าคนเป็นผู้ชายผู้หญิงคู่เลยครับ
เหรอ
ครับ
สามเสนียดเนี่ย ในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนาะของปีเป็นศาสตร์ที่ก็ถือว่าแรงพี่แรง
คือจริงๆอ่ะในทางของฮวงจุ้ยเนี่ยสามเสนียดเนี่ยห้ามยุ่งเด็ดขาด
เขาถึงต้องระวัง โอ้โหไม่ได้เลย
ซวยไปกี่ปี
โอ้โหหลายปีครับ
เป็น 10 ปีนะ
คืออะไรอ่ะพี่เจ
การไปยุ่งกับสามเสนียดเนี่ย
สามเสนียดคืออะไรหนูขอเป็นความรู้หนูไม่รู้จัก
คือมันเป็นทิศต้องห้ามในปีนั้นๆ
ของปีใช่
แล้วเราก็คือห้ามขุดห้ามเจาะห้ามทำอะไรอย่างงี้
ห้ามไปยุ่งกับมัน
ห้ามยุ่งเลยทุบ
อ๋อ
ถ้ายุ่ง
เคาะเจาะ
ใช่ถ้ายุ่งก็ต้องมีการแก้
ใช่แล้วพอทุบเคาะเจาะเนี่ยมันจะมีการแลก แล้วแลกเนี่ยคือเรียกว่า3ชีวิต ถึงกับชีวิต
ครับ
แต่ดาวเหินมาแล้วเนี่ยแสดงว่ายุค8ก็คือเราไม่นับปีนี้นะถอยหลังไปยุค8หรือ20ปี แต่อาจจะอยู่ถึงไม่ถึงไม่รู้เป็นยุคที่เขาจะต้องเรืองเพราะว่าดาว8อยู่คู่หน้า
ศาสตร์ฮวงจุ้ยเรื่องของเสนียด
อืม
เรื่องของของ
ของ
เรื่องของดวงวิญญาณที่อยู่นี้
ค่ะ
มัน
โป๊ะไปหมด
โป๊ะเข้าไปคุณเกิดปีอะไรเนี่ย
มะแม่ครับ
เกิดปีมะแม่
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงนะ
อือฮึ
ปีนี้มะโรง
มาลง
มะเสง
1 2อีก3ปี
อีก3 ปี
อือฮึ
หนักกว่านี้อีก
จะชงแล้ว
โอ้ มาวันนี้ผมถามตรงนี้ก่อนนะเอาแค่พื้นที่นี้ก่อนนะ เราจะต้องจัดการยังไงหรือว่าต้องไปต้นตอ
ก็เดี๋ยวชำระล้างไปแล้วกัน
ทำไมหนูรู้สึกว่าที่นี่มันคือต้นตอพี่โอ
คุณรู้สึกว่าตรงนี้เป็นต้นตอต้นเรื่อง
เนอะหนูไม่ได้รู้สึกว่าที่บ้านคือต้นตอที่บ้านคืออีกเรื่องหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะให้รู้สึกคุณรู้สึกงั้นเหรอ
ครับ
คนละเรื่องกันอีก
ใช่
เอาแล้ว
รู้สึกว่ามันคนละ นี่กันคนละ
หมายถึงตรงนี้เคสหนึ่ง
เรื่องกัน ครับ
ตรงนู้นอีกเคสหนึ่ง
ครับ
คุณมีปัญหาเยอะกับหลายคนใช่ไหมเนี่ย เอางี้ก่อนนะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอไปสำรวจจนครบพื้นที่ก่อนแล้วในการแก้ยังไงแล้วจะต้องจัดการยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าที่บ้านสิ่งที่คุณจะต้องเจอ มันนั่งรวมกันดูทีวีอยู่หน้าบ้านเลยอยู่ในห้องเลย รวมกันอยู่ตรงโซฟา แล้วมากกว่านั้นอีก พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พี่โอ
ครับผม
มาแล้วเราต้องช่วยให้สุดนะ
ใช่
ค่ะเรื่องผีขอให้บอกค่ะ
ครับ
ปะทะได้
ไป ไหวนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปบ้านกันต่อครับ
ป่ะ ค่ะ
คุณมณิกาคุณเห็นอะไรครับ
เห็นวิญญาณผู้หญิงที่ผมยาวตัวเท่าคนปกติแต่แขนขาคือเขานั่งอยู่บนหลังคาแต่แขนขาเขาลงมาถึงพื้นนะพี่ ยืดหยุ่นมาก
คุณเคย
ครับ
เจอบางสิ่งบางอย่าง
ครับตะปูสองดอกครับพันสายสิญจน์
เป็นตะปูพันสายสิญจน์
เห็นคนนั่งเหมือนปาร์ตี้กันนั่งเหมือนกินอะไรกันอยู่เป็น
ครับ
เต็มหมดเลยครับมันเป็นร้อย
เป็นร้อยบริเวณนี้ที่เห็นตรงนี้
เขาเขาเดินเขากำลังค่อยๆย่างสามขุมมาหาเราอ่ะพี่เจ
มีใครอยู่บ้าง คือ
ร้อยกว่าดวงได้
ในห้องนี้นะ
เออ
แน่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่หนูว่ามันเป็นร้อยอ่ะมันรอบตัวเราไปหมดเลยเอ้ยเห็นคนยืนอยู่ตรงนี้
อ่ะ